เหี้ยแล้วเหยียบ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 
ตาย ต่อไปครับ
ผมก็ตกใจยกกล้องนี้อ่าวันนี้รับแจ้งเหตุตัวเงินตัวทอง สุขุมวิทสามสิบสี่
ครับผมตอนนี้อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวจับเองเลยนะอยู่เนี่ยเพราะว่ามันจะหนีเร็วมากครับเพราะเป็นตัวขนาดเล็กนะครับผม จับเลยนะครับ ผมจะวิ่งเร็วมากครับมันจะวิ่งไปนู้นเลยนะ ไม่รู้จะทันป่ะนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยวันนี้วันปีใหม่ เร็วมากครับวันนี้ กำลังเปรียวเลย เห็นนะครับใจเย็นนะครับ ตื่นเต้นนิดนึงตื่นเต้นนิดนึงตื่นเต้นนิดนึง น้องจะเร็วมากครับ
ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ
ครับผม เดี๋ยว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 
กำลังเปรียวเลยนะครับตรงนี้พุ่งพุ่ง
พุ่งเลยนะฮะ
เป้าหมายมีไว้พุ่งชนเลยนะครับอย่างนี้
ครับผม ทันเอานะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะครับ
เหี้ยแล้วเหยียบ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 
ตาย ต่อไปครับ
ผมก็ตกใจยกกล้องนี้ เรียบร้อยนะครับ
โอเคฮะเป้าหมายไม่พุ่งชนนะครับตอนนี้
เป้าหมาย
นี่มันจะไม่หลุดมือใช่ไหม
ครับผมก็มาดูครับ
ไม่ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วเขาสงบแล้ว
เราก็ปิดตาไว้นะครับผมนะประมาณนี้
ถ้ามีหลักการจับอยู่
นะครับผม
ปิดตาเขาเขาเขาจะนิ่ง
อ่ะไปดูที่กว้างๆกันครับ
มีลูกอ่ะมีลูกให้เอาลูกมาให้ดู
เอาดูครับปลอดภัยครับปลอดภัย
พี่จะปล่อยนะ
ไม่ไม่
เดี๋ยวมันมีมีลูกประมาณอายุสี่ขวบ
โหน่าสงสารมากเลยเนี่ย
มัน
เนี่ยฮะมาดูใกล้พี่มาดูใกล้
บาดเจ็บเหรอคะ
เล็บ
คือ
ปูน
เขาบาดเจ็บนะฮะ อ๋อเห็นไหม
อ๋อ
เล็บตะกุยอันนี้โดนแผลเก่านะครับ
ค่ะ
บาดเจ็บนะครับ
Hey look here.
นะครับเดี๋ยวปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับผมอันนี้เราปิดตาเรียบร้อยนะครับเขาก็ สงบเรียบร้อยบาดเจ็บนะฮะตรงบริเวณเล็บ
โอเค
ไม่ใช่ของเรานะบาดเจ็บมาก่อนนะครับ
ค่ะ
นะ
น่าจะโดนอะไรครับอะไรหนีบ
มันคือมันปีนมันปีนรั้วนะฮะอย่าง
เดี๋ยวเขาเดี๋ยว
อ่ะเป็นตรงเงินตัวทองนะครับ
เงี้ยปีนรั้ว
เดี๋ยวพี่เขาไปปล่อยลูกคืนธรรมชาติ
นะครับ เดี๋ยวรอยปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับผมมาประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
เราจะใช้กระสอบปล่อยที่ นี่นะฮะ แม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จำเองพี่จำเอง อ๋อเนี่ย อันนี้คือลูกตัวเงินตัวทองนะครับผม
ค่ะแล้วแม่มันอยู่ไหนคะ
แม่มันก็
เดี๋ยวจะ
เป็นตัวอิสระฮะ คือคือตัวเขาเนี่ยเขาจะหากินคนเดียวเลยฮะ ครับผมแม่พอโตแล้วเขาจะไปกินเอง
เขากินอะไรที่บ้านนี้เหรอ
อากินสัตว์อ่าพวกของเน่าของเสียนะครับผม เข้าไปลูกเข้าไป เข้าไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับ ประมาณนี้นะฮะโอเคเรียบร้อยนะครับ โอขาวเราเบอร์เดียวครับหนึ่งเก้าเก้าครับสวัสดีครับ